คะมากันที่อีกหนึ่งคู่ คู่นี้เขาเพิ่งจะ ตัดริบบิ้นตัดสายสะดือก็ได้
ค่ะ คุณเว้นวรรคนานดิฉันตกใจนะ
ประกาศตัว <laughs> ว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่
ค่ะ คู่ไหนคู่ไหน
เนมประการคิตตี้ชิชา คือตอนนี้ออกตัวแล้วว่าคบกัน
ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็โพสต์รูปในอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นรูปของตัวเองทั้งนั้น
เออ ค่ะ อืม
ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น แต่ไม่มีรูปคู่ไม่รู้ว่าเขาไปด้วยกันหรือเปล่าคุณผู้ชมไปส่องช่วยกันหน่อยสิคะ
อืม เขาไปจับโปเกมอนกันคุณญี่ปุ่นไปนู่น
อ๋อเขาไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่รู้
<laughs> เอาเขาบอกว่าเคยเอ่ยปากออกมายอมรับด้วยกันทั้งคู่แล้วนะจ๊ะ หลังจากที่ปิดจ็อบโรงเรียนเลิฟกับด็อกเตอร์นาวินต้าไปแล้ว ดาราสาวร่างเล็กอย่างคิตตี้ชิชาก็เดินหน้าสานสัมพันธ์กับนักร้องหนุ่มไฮโซเนมปราการแบบไร้ข้อกังขา เพราะว่าเคลียร์ทุกประเด็นไปแล้วนะคะ ล่าสุดก็ยิ่งน่าจับตามองไปกันใหญ่เลยคุณ เมื่อฝ่ายชายเขาบินลัดฟ้าเป็นลันลาที่แดนประดิบนะคะ พร้อมกับโพสต์ภาพช่วงเวลาพักผ่อนลงอินสตาแกรมส่วนตัว
เช็คอินเหมือนกันนะโอซาก้า
แต่ว่าไม่มีรูปคู่
ไม่มี
นี่แหละแต่
แล้วใครถ่ายให้ล่ะก็สลับกันถ่าย
เอาเหรอ นึกว่าตั้งขากล้อ
เออ ไม่บอกคอแตกไม่ใช่
ง <laughs> นี่แหละ แต่ว่าก็ใช่ว่าจะเล็ดลอดสายตาของเหยี่ยวข่าวสายโซเชียลของเราไปได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะๆเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายหญิงเขาก็โผล่อยู่ที่ญี่ปุ่นเหมือนกันไม่มีผิดเลยแล้วก็ต่างคนต่างไป หรือบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ follower เขาเรียกหาภาพคู่ภาพหวานของคู่นี้ที่ต่างแดนแบบรัวๆกันแล้วจ้า
คือคนดูก็ไม่ได้ว่าจะมาจับผิดว่าไปคนละทีหรือไปพร้อมกันเขาก็รู้กันอยู่แล้วแหละก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆขอรูปคู่เลยดีกว่าเนาะใช่ไหม
เอารูปคู่มาเลยไหนๆก็เปิดตัวแล้วว่ากำลังคบหาดูใจกันไปด้วยกันไม่เป็นไร แต่ว่าฮ่องกงอ่ะไปในฐานะพี่น้องใช่ไหม
อืม อันนั้นพี่น้องอันนี้ญี่ปุ่นแล้ว
อ๋อเรา โอเค อันนี้คนรู้ใจละ
เออ
คนละสถานะแต่ไปด้วยกันเฉยๆ
ค่ะ